SanMinifarm สวัสดีครับเนาะ มาสิมารีวิวคอกเปิดคอกมาครับนะ เบิ่งทีละเปิดคอกมา ไม่หยังนี่เปิดคอกมาอีหยังนี่ เอามานอนอยู่ในห้างทางใด สินอนเล่นคือนอนอีหลีหรือว่าโซนเอื้อย ตามลงมาครับเนาะนี่เอาอีกแล้ว คอกนี่บ่ได้ หาอยู่เมื่อเช้าบ่เห็นครับนะบ่แม่นมาตั้งเมื่อคืนแล้วบ่นะ ปุ่น นอนเสืออยู่ สิลุกบ่ลุก ก็นอนเสืออยู่โอ้ยแม่ ไอ้กระลอง นอนเสืออยู่ บางทีละ ลุกขึ้น มานอนเสืออยู่ เฮ้ยเร็ว มันไปท่าใด เผลอบ่ได้ครับนะ งูน้อยพี่ เป็นได้บ่ โอ้ขึ้นมาได้บ่ นอนอยู่โดนแล้ว ลงไปไว้คอกพุ่นแล้วครับนะ บ่ปลอดภัยคอกนี้ มันมีแนวกั้นครับห้างต่ำนะครับนะ หรือจะเอามาไว้คอกนี้ก็ได้ครับนะ ไว้คอกล่างนี่ก็ได้คือกัน แต่ว่าสลับไปสลับมาหลายก็ยากนะครับนะ ยาก อันนี้ก็ด่างล่างบ่ได้กั้นด้านข้างแล้วนี่ก็ หมอครับน้ำอยู่นั่นอีก นะต้องเป็นคอกพุ่นนะครับเนาะคอกพุ่นพอได้รุ่นอยู่ครับเนาะคอกพุ่น แต่ว่าก็โอเคก็อันตรายพอๆกันนะครับเนาะ เป็นเอื่อยหรือเปล่าหรือคนโดดลงเองครับเนาะ นี่ครับคอกใหม่นะครับนะ นี่ประมาณนี้ละเฮ็ดบ่ทันแล้วดีดอกเนาะ ก็ประมาณนี้ครับเนาะด้านใน ครับด้านในประมาณนี้ครับนะ ระดับบ่ทันได้ปรับปานใด แล้วก็ฮางก็บ่ทันได้ตีใหม่นะครับ แล้วก็บ่อนฮางน้ำครับ อ่างน้ำ รางน้ำก็บ่ทันแล้วนะครับเนาะ แต่ว่าหลังคาอิหยัง หลังคาพวกผาดางอิหยังก็มุงเรียบร้อยครับนะ นี่ขอบเขิบก็ตีเรียบร้อย มุงเรียบร้อย พ่อลาวเฮ็ดให้ครับเนาะ ฟาร์มก็บ่ว่างครับนะ ก็ไปนำงัว ก็พ่อลาวเฮ็ดให้ ก็นี่ครับนะ โดยประมาณนี่ครับ คร่าวๆ เดี๋ยวจะแก้ไขอีกเรื่อยๆ ครับเนาะ เพราะว่าทันได้สมบูรณ์ แต่ว่าถือว่าดีแล้วนะครับนะ นี่ทันได้สมบูรณ์ ถือว่าดีแล้วนะ นี่ มาอยู่คานี่ละ มันก็สีใหม่อยู่ นี่ ลงไปอยู่ท่าใดลายใดเบิ่งก็ได้ หมาน้อยก็ได้ นอนแต่เมื่อคืน แต่มื้อเช้านี่ก็มาส่องอยู่ คือจั่งเห็นอยู่นะ มื้อเช้าคือจั่งอยู่พี้ อยู่นำกันอยู่ กลับมาอีกรอบเนี่ยไปนอนอยู่พุ้น นอนดน ออกมาแล้ว มันจะเปลี่ยนเป็นตัวนี้ครับนะ เป็นคอกนี้แล้วก็จะเอาก้อนเกลือมาใส่ให้ครับเนาะ ก้อนเกลือหมดแล้วนะ มื้อนี้ก็จะเก็บออก ส่วนพอเพียงกะ เพิ่นมักคอกนี้ครับเพิ่น ฟาง ฟางหลาย ฟางหนาครับนะ สูงซื่อๆ มีแต่ฟางซื่อๆ ครับ บ่มีหยัง นี่ยับย้ายไปอยู่พุ้นบ่ ฟางกวาดออกไปใส่คอกพุ้นครับนะ ทันได้มีเวลาเลยครับนะ นี่ก็จะพร้อมมาละ เริ่มจะ ปลาไหลก็เริ่มจะหมดแล้วนะครับนะ นี่ คอกก้อนเกลือหล่นเนาะ จะเอาก้อนเกลือมาใส่ใหม่แล้วก็ นี่ครับ มาเบิ่งคอกนี้ครับนะ คอกสามสาวนี่ครับ โดยประมาณครับ รีวิว <laughs> นี่ โดยประมาณ ไก่น้อยก็พอไก่น้อยครับนี่ ทำเสร็จนะครับนะ ต่อมาหนึ่งห้องครับนะ ประมาณ 5-6 พันครับ 5-6 พันได้แค่นี้แหละครับนี่นะ บ่ได้จ้างช่างครับ เฒ่าพ่อลาวเป็นคนเฮ็ดนะครับ ช่างบ่ได้จ้าง จ้างคนเจ้าของเนี่ย ให้เพิ่นเฮ็ดนะครับ บ่ได้จ้างหยัง ก็ค่าแรงลูกมือ มือเฮ็ดนะครับ สองคนนะครับนะ รวมแล้ว 5-6 พันนะครับนะ ประมาณนี้ ได้ส่ำนี้ละนะ ผาด่าง ม้วนหนึ่งนะแล้วก็สังกะสี แล้วก็เสาสองต้นนะครับนะนอกนั้นก็เป็น ไม้ เจ้าของครับไม้ยูคาเล็บตัดนะครับนะแล้วก็เสาเก่าๆนะยูคาเล็บตัด ลงทุนผดางนะ ผดางกับแห้งกับเสา สังกะสีสามอย่างนะครับนะ ดินก็ ถมไว้แล้วเนาะ ถมดินจักหน่อยอยู่แล้วก็เพิ่นก็มาเกตไว้ ก็พอได้อยู่ครับนะก็ประมาณนี้ครับนะ นี่ยาวไปถึงพุ่นนี่คอก SanMinifarm ครับนี่เป็นคอกหลักของ SanMinifarm ส่วนนี้เป็นคอกของทอแม่ครับนะเอาพ่อทอแม่ คอกเก่าคอกดังเดิมครับนี่ขยายออกมาคือกันครับนะสูสีกันแล้วครับนะคอกบาดนี้ ถือว่าซ้ำกันนะครับตัวนี้ยับออกมานี่ตัวพุ่นความยาวซ้ำกันคอกครับซ้ำนี้แหละครับนะน่าจะบ่ เพิ่มอีกแล้วนะก็น่าจะประมาณนี้แหละ คอกนะประมาณตรงนี้ก็น่าจะเป็นลานที่เรานะตอนนี้ว่าเฮ็ดคอกบนนี้ครับถมทีนะครับนะแต่ว่า ถมแล้ว งบประมาณบ่ถึงนะครับนะอาจจะบ่ได้เฮ็ดครับนะ เฮ็ดอยู่ตัวนี้ละน่าจะได้แล้วเนาะ ต่อน้ำต่อไฟนะ เฮ็ดห้างน้ำห้างหยังก็น่าจะแล้วนะครับนะแล้วก็ตรงนี้กินดีครับทางนี้ อันนี้หญ้าหมดละ หญ้าหมดแล้ว ด้านนี้นะครับเนาะ คอกนี้เฮ็ดประตูใหม่นะครับต้องก็รื้อเฮ็ดใหม่แน่ครับต้องขนฝุ่นขนหยังออกครับฝังเสาใหม่ จะมีเวลาเฮ็ดบ่นะครับ เพราะว่าปล่อยไร่ทุ่งก็เริ่มจะ บ่ค่อย มีน้ำกินปานใดแล้วนะปีนี้แล้งนะครับเนาะ นี่ครับนะนี่คอกสาวๆครับเนี่ย สองสาวแยกมาอยู่นำกันแล้วนะครับนะ พอแต่แยกลูกได้บ่กี่มื้อครับนะ แม่เพิ่นก็สมโชคก็เป็นสัตว์นะครับนะ เมื่อวานก็ได้ แม่ บุญโฮมเนี่ยเป็นสัตว์อยู่แต่ว่า เอาคนทับมาบ่ได้เนาะเพิ่นบ่ให้ผสม เนาะ นี่ออกนี่ ผสมน่าจะผสมปลาครับเบิ่งก่อนว่าเพิ่นไปติดปลามาไปทำบ่ได้ก็จะขุนทับคือเก่านะช่วงนี้ขุนทับกำลังฮิตนะครับนะ นี่ก็ สามสาวนี่เลยครับนะสามสาวนี่สนสะพายใหม่สนเข้าใหม่ นี่ครับตั้งแต่แก้ไขนะครับนะ เดี๋ยวจะ สำหรับแม่นี่ก็น่าจะผ่านแล้วนะครับ เดี๋ยวจะตัดให้เพิ่น โอ้นี่ออกปลายเกินไปมั้งครับนะ จะตัดให้เพิ่น จันลงนะครับปรับตัวนี้ก็ ทำอีกจักหน่อยครับนะตอนนี้เพิ่นเจ็บอยู่นี่คือกันกินยาได้หมดแล้วเนาะ3ตัวแล้วครับเนาะ สามสาวเลย อยู่ล็อกเดียวกัน โซนเดียวกันเนาะ ไก่กับพ่อไก่ครับนะ หาไข่บ่ครับนะ น่าจะไข่นะครับนะ นี่ครับ เด็กๆ ก็อยู่นี่ หญ้าก็หมดละ เบิ่งแม่นะ เบิ่ง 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 โวยหนีเลย อ๋อ เป็นสัดเมื่อวานนี้ พ่อพันธุ์มาก็บ่ให้เขาผสม จับได้บ่ เบิ่ง สิบ่ได้นะครับ อาจจะเฉยๆ เงียบๆ แล้ว แม่อุ่นโฮม คอกนี่น้อยครับนะ กลับโตได้พอดี <laughs> นี่คอกพักงัวนะ นี่ นั่น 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 นี่ ลักษณะของไก่จะไข่นะครับ ฮ้องโวยวายหาบ่อนไข่บ่อนฟักบ่อนไข่นะครับ หาบ่อนไข่ ออกมาได้ไปนะ นี่ก็จะไล่เข้าพุ้นครับเนาะ มันได้ลงมา นะ ออกมา ลงมาได้ไปนะ มันไปหยัง นี่เลย เอา ประมาณคร่าวๆ ส่ำนี้ครับเนาะ โอ้ อาจจะว่าจักหน่อย เดี๋ยวเอางัวน้อยออกจากห้างก่อน ขอบคุณท่านที่เข้ามารับชมครับ ขอบคุณครับผม สวัสดีครับ